สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam นะ เนี่ยวันนี้ก็แบบระหว่างดูกับคุณชายรณพีใช่ปะเออเราก็นั่งมาร์กหน้าขัดนงขัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็สบายดีนะแบบเย็นอ่ะเออมันเป็นเหมือนมาร์กแตงกวา เนี่ยหอมด้วย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้เป็นคนซื้อ ใช้ของฟรีไปเรื่อยเปื่อยแหละแอลเขาไปเรื่อยเปื่อยอ่ะแบบ โอ้ยแต่มันโออยู่นะ แต่เมื่อเมื่อกี้สครับหน้า มันเหมือนสครับยี่ห้อนึงอ่ะที่ของญี่ปุ่นอ่ะ ที่มันเป็นเหมือนแบบลอกผิวออกมา เออเนี่ย ก็ทาทาทั่วๆเลยเนี่ย จะได้สวยทั้งหน้าอะไรเงี้ย ก็ออกมาสวยในแน่เลยเนี่ย ช่วงนี้หน้าแห้งหน้าลอกบ่อยเนี่ย เนี่ยเนี่ยยี่ห้อเนี้ย เนี่ย เนี่ยยี่ห้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยยี่ห้อเนี้ย เลิศอยู่นะหอมมากเลยอ่ะ น่าจะแพงอยู่อะไรเงี้ย ทั่วแล้วเนาะ ลองลองไปซื้อมาใช้ดูฉันว่ามันเลิศจริงเพราะแบบมันเย็นหน้าแบบช่วงบ้านเราแบบอากาศร้อนๆอ่ะเออมันก็โอเคนะ ลองดูแล้วกันนะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย